วิธีผ่านเพจออร่าดำ high class เก้าเก้าทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกมมา อันนี้อาจจะพูดเร็วหน่อยนะฮะรีบตอนนี้เข้าปาร์ตี้หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอันดับแรกเพื่อนๆมาที่ต้นไม้เนาะแล้วก็คุยกับต้นไม้นะครับ เลือกอันล่างสุด Gate of Spirit กด next ไปปุ๊บเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับคำว่า Gate of Spirit Special นะกดโอเคกด next แล้วก็กดรับ quest นะครับนี่ต้องรับก่อนนะ ใครอยากจะเก็บเวลง่ายขึ้นอัตราการ drop เพิ่มขึ้นอย่าลืมเติม วี ไอ พี ซึ่งการเติม วี ไอ พี ที่ประหยัดต้อง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Ragnarok ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคย และ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมาย เติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น อ่าแล้ว quest เสร็จผมก็กลับเมืองไปเตรียมของให้เสร็จแล้วหาปาร์ตี้ ผมแนะนำปาร์ตี้หนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆแนะนำมาใน stream ก็คือปาร์ตี้ของคุณเอ่อวรการนะฮะแสงกระจ่างถ้าบอกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับหัวหน้าตี้ก็ท่านนี้เลยนะครับท่านนี้เลยนะก็ทักไปก่อนนะเป็นเฟซส่วนตัวนะครับ แล้วก็กด Ctrl Z มานะครับ ก็จะมีชื่อเขาจะตั้งชื่อแล้วบอกให้เราเข้านะนี่นี่นี่วรการบอสเนียนะโอ้ยต้องขอบคุณคุณวรการด้วยนะเพื่อนก็ไปติดตามได้ผมเห็นแวบๆเหมือนจะมี YouTube ด้วยนะครับ ก็ไปติดตามพูดคุยได้นะ โอเค ก็ผมถามแล้วนะครับว่าใช้เท่าไหร่ก็บอกว่า อืม แล้วแต่จะให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ไม่มีงบประมาณจริง ๆ เนี่ย โอ้ ถือว่าดีเลยดีมากๆเลยนะฮะที่เพื่อนๆท่านนี้เนี่ยเขาไม่ได้เยอะจ่ายน้อยนะฮะแต่จริงๆ คนที่รับแบบจบ quest จริงจังจ่ายเยอะก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยเนาะแล้วแต่เวลาของเรานะฮะติดใบชุบไปด้วยแล้วกันนะฮะโอเคเขาไล่ออกตียัง <laughs> เออแต่แต่ผมไม่รู้จักเออเพื่อนๆท่านนี้นะยังไม่รู้จักยังไม่รู้จักครับ โอเค เราก็ไปที่พอนเทล่านะครับ นี่ว่าไปที่พอนเทล่าผมก็ไปดึงตังมารวมกันได้ สิบ เอ็ม ก็ต้องจ่ายค่าลงอีกนะครับ ก็อาจจะไม่ถึง สิบ เอ็ม ต้องขออภัยคุณวรการด้วยนะ <laughs> เออตอนนี้จนเหมือนกันนะช่วงนี้เออต้องขอบคุณมากๆเลยนะอ่ะต้องมาคุยกับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าโอเค ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวบอสเนียสตาร์ทตรงนี้ก่อนนะครับ กด next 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 นะครับ next ไปนะฮะซื้ออันแรกเลยครับอันแรกซื้อ เอ็ม วี พี Passport นะฮะกดโอเคไป กด next ไปแล้วก็ใช้ Silver Wire หรือจะใช้เงินนะครับเออผมใช้เงินแล้วกัน Silver Wire ไม่ติดมานะใช้เงินก็ได้นะครับกดโอเคไปครับปุ๊บเราจะได้ใบพาสปอร์ตมานะฮะเสร็จแล้วเขาบอกผมว่าน้ำหนักคุณมากเกินไปเออแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เขาจะไล่ออกวะเนี่ยก็ทำน้ำหนักให้น้อยนะครับ พอเราแลกเสร็จให้เราคุยกับตัวเดิมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกด next ไปครับ next ไปฮะจนกระทั่งมันขึ้นมาปุ๊บเลือกข้อสองครับเข้าบอสเนียนะฮะแล้วก็ next ไปเข้าชั้นที่สามนะครับเพราะว่าเพื่อนๆคุณบริการเนี่ยเขาให้เข้าชั้นที่สามนะครับอ่ะโอเคไปนะครับปุ๊บเราไม่ต้องตีครับให้บอสอยู่ในหน้าจอเราก็ได้นะฮะ อุ้ยผมตายปะเนี่ย เวียนแล้ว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  เอ บี ก็ไม่ได้เอามาไปแล้ว เดี๋ยวอุ้ยเขาอยู่ข้างบนด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันวิ่งตาม ขยันตามด้วยนะฮะแวบ จะตายปะเนี่ย อ่านี่นี่นี่เขาเล่าไปแล้วนะฮะ อ๋อโอเคแจ่มวินนะฮะ เราช่วยชุบด้วยเราช่วยชุบด้วยนี่เป็นไง เออช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันนะฮะ เออโอเค ช่วยกันอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งอ่า โอเคไป <laughs> โอ้โหมันมันเจอไอตัวนั้นไง มันเจอไอตัวนั้นนะครับมันเลยตายไง อืม อ่ะ อ๋อผมลืมไปผมใส่เสื้อ Evil นะว่ะ ผมเปลี่ยนเสื้อก่อนเอาไม่ได้เอาเสื้ออื่นมาด้วยแล้วเขาจะชุบยังไงวะเนี่ยตอนนี้เขาก็น่าจะรวบรวมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยก็ เข้ามารวมกันตรงนี้นะฮะมีเพื่อนๆถามว่าต้องเดินตามใช่งับ ให้บอส อาร์ ซี ซี ตาย ให้เราเห็น งับอ่า ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะผมก็เพิ่งมา โอเคฮะเขาเริ่มไปแล้วฮะ เราเปิดเอฟเฟกต์ไหมเพื่อความอรรถรสอยู่ห่างๆดีกว่ากลัว จะบอกนะเขาไปค่อยๆเดินห่างๆนะฮะ นี่เปิดเอฟเฟกต์ดีกว่านะฮะเพื่อความมันนะครับผม มาแล้วฮะอุ้ยตัวนี้มันสู้ไม่ได้นะฮะเยี่ยงฮะหนีก่อนนะฮะ <laughs> อ๋อแลนแล้วกลางแลนแล้ว เออ โอเค อุ้ยมึนเลยว่ะ เอาเรื่องไม่เจอบอสรู้สึกจะต้องเจอสามครั้งไหมบอสใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าจำไม่ผิด อ่ะมีคนตายด้วยนะฮะ เฮ้ยบอสบอสให้อยู่หน้าจออยู่หน้าจอทันไหมเนี่ย ได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะไอ้ขึ้นบนหัวหนึ่งตัวอุ้ยขอบคุณด้วยนะฮะสุดยอดเลย ไปครับยาวไปครับโอ้คนอื่นแหลกวะเนี่ยนี่ขนาดไม่ได้ stream นะ เดี๋ยวก่อนถ้า stream มันจะผมจะหลุดเปล่าวะเนี่ย โอ้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออเห็นมันตายฮะ เฮ้ยสำเร็จแล้วเหรอ ผมสำเร็จแล้วเหรอใช่เราก็ครบแล้วครับ ถูกนะถูกคนนะ คน หนึ่ง แปด เอ็ม เลยนะฮะเราให้ แปด เอ็ม ถูกนะเก้าเก้า อี เอส อาร์ โอเค โอเคงั้นเราก็กลับได้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมกลับ นะครับก็ถือว่าเราผ่านแล้วนะสามตัวเฮ้ยมันสามตัวตอนไหนวะเดี๋ยวก่อน ผมก็งงๆนะ Alternate U ดูแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตก่อนสำเร็จแล้วนะฮะตรงนี้นะครับเพื่อนๆกด Alternate U นะครับแล้วดูคำว่า Gate of Spirit Special นะครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นว่าจัดการสามตัวผมสำเร็จแล้วนะฮะอุ้ยขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ออกตี้เลยเนาะแต่ไม่ไม่ต้องให้ถึง แปด เอ็ม หรือ สิบ เอ็ม แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับก็คุณวรการเขาก็ไม่ได้กำหนดราคานะครับก็คือเขาลงดันอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยกันนั่นแหละเนาะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็กลับไปที่ต้นไม้นะอย่าลืมรับ quest ก่อนนะฮะอย่าลืมรับ quest ก่อนอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับมาคลิกที่ต้นไม้ครับกด next เลื่อนลงไปนะฮะ Gate of Spirit เลื่อนลงไปล่างสุด Special นะครับ ปุ๊บ กด next ครับผมแล้วก็ส่ง quest นะครับพก World Fruit ไม่พอเอื้อต้องใช้ World Fruit หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นด้วยนะครับซึ่งผมมีไม่ถึงอ่ะเอื้อ อ่ะแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการลงทำ quest ก่อนนะอ่าก็ต้องขอบคุณคุณวรการด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามด้วยเนาะใครที่อยากจะลงนะครับก็ลองติดต่อไปที่คุณวรการแสงกระจ่างเนาะอ่ะก็ขอบคุณมาที่ที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณแทนเพื่อนๆด้วยเนาะเพราะหลายๆคนก็บอกว่าวิดีมากนะครับคุณเอ็มผมแบบว่าเดียวไม่เยอะเท่าที่ผมไหวก็ได้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแทนเพื่อนด้วยนะครับผมอันนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผมก็มาทำเป็นคลิปเนาะงั้นก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดพูดไปพาดพิงใครอ่ะไม่ได้มีเจตนานะครับถ้าใครติดตามมาจริงๆเนี่ยแต่ถ้าใครไม่ได้ติดตามจริงๆก็อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจก็ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทำอะไรไม่ได้เนาะอ่าเพราะว่าการที่เราจะมาเจอกันชอบกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับการที่เราจะไม่ชอบกันก็คงเป็นเรื่องปกตินั่นแหละเอาเป็นว่าผมก็พยายามทำในหน้าที่ของผมนะครับยืนจุดนี้เหมือนเดิมก็แล้วกันนะอืมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนช่องมาโดยตลอดนะครับโอเคอย่าลืมไปติดตามคุณวรการด้วยนะครับรู้สึกจะมีช่องด้วยนะมีช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็พาลงดันตอนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมต้องหาผลไม้มาก่อนนะ <laughs> ตอนนี้แลกไม่ได้ว่ะอุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปแต่ไม่มีผลไม้ <laughs> โอเคเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีครับ